โปรแกรมทำ PRP ผมหรือโปรแกรมปลูกผมอันไหนดีกว่านะคะ วันนี้นะคะหมอเฟิร์นจะมาเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ กลุ่มคนไข้ที่เราจะแนะนำให้ปลูกผมกับกลุ่มคนไข้ที่เราจะแนะนำให้ทำ PRP ก็คือคนละกลุ่มกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมีการตรวจประเมินหนังศีรษะค่ะ ว่าบริเวณหนังศีรษะของคนไข้เนี่ยมีศักยภาพที่จะให้ผมขึ้นหรือเปล่า ถ้าบริเวณนั้นไม่มีจุดที่จะให้ผมขึ้นเลยเราก็จะแนะนำให้คนไข้ไปทำการปลูกผมนะคะ แต่ว่าคนไข้ที่หมอได้ตรวจหนังศีรษะแล้ว ผมยังสามารถขึ้นได้อยู่ การทำ PRP ก็มีประโยชน์ค่ะ ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดนะคะ หมอเฟิร์นจะพูดให้เห็นภาพนะคะ การปลูกผมเนี่ยก็เหมือนกับการปักชำต้นไม้บนดินเปล่าค่ะ แต่ต้นไม้จะโตเนี่ยมันต้องมีการบำรุงนะคะ และในตัว PRP เนี่ยก็จะมี growth factor ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนไข้ที่ยังไม่ผ่านการปลูกผม หรือปลูกผมแล้ว ย่อมจะทำให้หนังศีรษะบริเวณที่เราทำ PRP เนี่ยได้รับ growth factor ได้รับปุ๋ยที่จะทำให้มีการบำรุงรากผม ลดการขาดหลุดร่วงนะคะ และในส่วนผมที่เรายังมีอยู่เนี่ยก็เกิดการบำรุงอย่างต่อเนื่อง อยู่กับหนังศีรษะเราได้นานมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่ปล่อยให้หลุดร่วงแล้วต้องมาตามปลูกผมกันต่อไปค่ะ ดังนั้นนะคะ การทำ PRP เนี่ยก็มีประโยชน์ทั้งใน setting ของคนที่แค่ผมบาง ผมร่วงเยอะแต่ยังผมขึ้นได้อยู่ และคนที่ผ่านการปลูกผมมาแล้วสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาผมบาง ผมร่วง อยากจะให้ผมดกขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็สามารถ inbox ได้เลยค่ะที่ Ferin Clinic ค่ะ